พระคาถาหัวใจพญาเต่าเรือน สิทธิการิยะ พระอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า ถ้าหากผู้ใดได้ พบหัวใจพระยาเต่าเรือน มีอยู่สี่ตัวแล ท่านให้ทดลองดู ให้ภาวนาตบหัวเด็ก ถ้าเด็กไม่โกรธ เป็นหัวใจพญาเต่าเรือนแล ถ้าจะทำสตรีภาพให้รัก ให้เขียนชื่อเขาใส่ลงในฝ่ามือ แล้วให้เขียนเลขเจ็ดลงทับชื่อ จึงเอาน้ำมันหอยใส่ลงในมือ แล้วเสกให้ได้เจ็ดคาบ เอาน้ำมันหอมทาตัวไปให้เขาแลเห็นหน้า รักเรานักและสำเร็จสมความปรารถนา ตามเรามาแล ถ้าจะทำให้เป็นกำบังหายตัว ให้ออกไปนั่งกลางแดด แล้วให้ภาวนาสำรวมอินทรีย์ให้ตรง บริกรรมไปจนกว่าเงาจะหาย แล้วให้เดินไปเถิดคนมิเห็นตัวเราแล พระคาถานี้ให้ภาวนาไว้ แม้นศัตรูจะล้อมเราทั่วทิศ ก็ไม่สามารถจะทำอันตรายได้ เผอิญให้งวยงงจังงังไปสิ้น พระคาถานี้ใช้เป็นมหาแคล้วคลาดวิเศษนัก ถ้าจะประจนด้วยศัตรูหรือคู่ความ ให้นั่งเหนือลม บริกรรมเป่าไปเถิด ศัตรูงวยงงเลอะเลือนไปสิ้น ภาวนาพ่นควันบุหรี่ก็ได้ ถ้าเขาหาความเกเรา ให้เขียนชื่อเขาใส่หัวแม่เท้า แล้วเอาหัวแม่เท้า กดดิน บริกรรมคาถาพระยาเต่าเรือน เพ่งดูก้อนเมฆ อันเกลื่อนกลุ่ม ในนภา บริกรรม จุนเมฆสูญสิ้น หายไป ความที่หานั้น ก็จะสูญหายไปสิ้นเล อุปเทคาถาหัวใจ พระยาเต่าเรือนนี้ ใช้ได้ ทุก ประการ ภาวนาให้งวยงงหลงไหล ดีนักเล เขียนใส่อาสน์ สงฆ์ แล้วบริกรรมไป พระสวดมนต์จับต้น ชนปลาย ไม่ถูกเล ตั้งนะโมขึ้นสามจบแล้วว่าดังนี้นะมะพะทะนะสังสิโมฉังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสินะอุทะกะ เมมะอะ อุ อะ